อันนี้คือ warm กันใช่ปะ
วอร์มพี่ยังวอร์ม
อ๋อหนูจะซ้อมด้วยหนูซ้อมตัวนี้ดิ
กดแล้วดัน
ฝั่งไหน
เชียร์สองฝั่งเลย
โอ้จังเลยอ่ะ ต้องอยู่ฝั่ง
03ส่งต่อ
ต้องยืนตรงก้อย โอ้โห
ลูกนี้เขาซ้อมมาลูกนี้เขาซ้อมมา
เชียร์หนึ่งส่งต่อ
4-1
2-4
ใจร้อนใจร้อน
2-5ส่งต่อ
เยี่ยม
5-4ส่งต่อ
อ๋อไม่ได้นี่หรอ เรียบร้อย
4-6เปลี่ยนส่ง
กดขับไปเลยกดขับไปเลย
4-7ส่งต่อ
เรียบร้อย
7-5เปลี่ยนส่ง 8-5ส่งต่อ
เอกบัง
50ส่งต่อ 1-0ส่งต่อ1เท่ากันเปลี่ยนส่ง เอสครับส่งใหม่ครับ1เท่ากันเปลี่ยนส่ง2-1ส่งต่อ2เท่ากันเปลี่ยนส่ง เอสครับส่งใหม่ครับ2เท่ากันเปลี่ยนส่ง
ดูได้ดูได้ดูได้
3-2ส่งต่อ3เท่ากันเปลี่ยนส่ง
เนี่ยบอกแล้วต้องถึงเล็กตึง
3-4ส่งต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนำแล้วนำแล้วนำแล้ว
4เท่าเปลี่ยนส่ง4-5ส่งต่อ5เท่าเปลี่ยนส่ง6-5ส่งต่อ
เรียบร้อย
5-7เปลี่ยนส่ง5-8ส่งต่อ 9-5เปลี่ยนทรง 10-5ส่งต่อ นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ ส่งได้ 0-1ส่งต่อ1เท่ากันเปลี่ยนส่ง2-1ส่งต่อ
ได้แต้มครับได้แต้มได้แต้มครับได้แต้มได้แต้มครับได้แต้มครับ ได้แต้มครับ อ้อมเน็ตถูกกติกา
2เท่ากันเปลี่ยนส่ง
กติกา
3-2ส่งต่อ2-4เปลี่ยนส่ง
โก้
3-4ส่งต่อ
ยิงยาวไปยิงยาวไป
5-3เปลี่ยนส่ง6-3ส่งต่อ3-7เปลี่ยนส่ง
อย่าไปกลัว
3-8ส่งต่อ
เอามีมาอีก โอ้โห มีฝีมือแล้วยังมีดวงอีกใครจะไปสู้วะ
9-3เปลี่ยนส่ง จองโต๊ะเลยไหมพี่ จองโต๊ะเลยไหม
ลูกมีมาแล้วลูกมีมาแล้ว
3-2
ขอมีหน่อย
โยนโยนหน่อยโยนโยนให้ลูกนึง